เยื่อ ต้นหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาทเนาะ ถ้าเราซื้อเนื้อเยื่อ ต้นหนึ่งในจำนวนสามต้นเนี่ยผมต้องได้ต้นตัวเมียหนึ่งต้นอย่างน้อย
ได้อีก
แล้วพอขยายหน่อได้อีกแล้วหาตัวผู้มาเพิ่ม
ครับ
นี่นี่คือ
You hadn't been with a good girl like me in a while.
พี่น้องเกษตรกรชาวไทยผู้ที่สนใจในการปลูกอินทผลัมทุกท่านครับผมรองศาสตราจารย์ดรทัศธรรมพิดาแดงครับผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมเกษตรรักดินอินทผลัมประเทศไทย ก็ยังเช่นเคยครับวันนี้ยังอยู่ที่หนองบัวลำพูอยู่แปลงของท่านประธานศูนย์ส่งเสริมเกษตรรักดินอินทผลัม หนองบัวลำพูครับท่านพ่อคุณพ่อทองพูนครับดอนอ่อนเมาครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิปวิดีโอของอินทผลัมเนาะพอ
ครับผม
สามปีกว่า
ครับ
เนาะแป๊บเดียวผ่านไปสามปีกว่า
ครับครับ
ผลผลิตของปีที่แล้วเป็นไงบ้างครับพ่อ
เป็นที่น่าพอใจมากนะครับเกินคาดเลย
เกินคาดเลยเพราะว่า
คาด คิดว่าปีที่แล้วต้นที่ออกมา คิดจะเอาแค่ต้นละ ยี่สิบกิโลแต่มันได้เกิน
ได้เกินเลยใช่ไหมครับจากเพราะว่าคุณพ่อทำสถิติด้วยใช่ไหมครับในแต่ละต้น
ได้เกินได้เกินคาด ครับ ครับครับทำสถิติทุกต้นเลย
อือฮึอือฮึ
ครับ
ครับก็ปีนี้ก็จะเก็บสถิติอีกเพื่อเปรียบเทียบของปีที่แล้ว
ปีนี้ ครับครับปีนี้ก็จะทำสถิติแล้วก็จะ อย่างปีที่แล้ว เอาเอาไว้เยอะเสียดาย
ครับ
นะครับบางต้นถึงสิบห้าสิบหกทลาย
ดีหรือไม่ดีพ่อ
ไม่ดีครับ ผลสรุปแล้วมันมันยังเล็กอยู่มันไม่ไหว
อืม ครับ
มันจะเป็นการร่วง
ครับ
แสดงว่าไม่ไหวปีนี้ไม่เอาเยอะปีนี้จะเอาแค่ต้นละไม่เกินห้าทลาย
ก็ ครับ ค่าเท่าไหร่ก็เอ่อวางเป้าหมายไว้ไหมครับว่าปีนี้จะเอาสักกี่กิโลกรัมสำหรับแปลงนี้
แปลงนี้ปีนี้ กะขั้นต่ำหนึ่งตันขึ้นไป
หนึ่งตันก็กิโลหนึ่งก็สองร้อย
ครับ ครับ
ก็คูณเอาเองนะครับว่าจะได้สักเท่าไหร่
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะได้นำ
สำหรับแปลงนี้
ตรงนี้เข้าสู่ เอ่อการขายผลสดใน
ครับ
ในปีนี้นะครับ
ครับครับครับ
แล้วเรื่องของการตลาดเราพ่อเป็นยังไงบ้าง
เรื่องตลาด โอเคครับ ไม่มีปัญหายังไม่มีปัญหาที่ ที่ที่การตลาดตอนนี้ มีฝ่ายตลาดขายให้ให้เกษตรกรเรียบร้อยแล้วมีออเดอร์มาแล้ว
ครับ
เพียงแต่เราจะทำได้ไหมตามออเดอร์ที่ ที่ฝ่าย ส่งเสริมฝ่ายตลาดหาให้
ครับ
นะครับ ไม่ต้องห่วงใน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 การตลาดนะครับตอนนี้ตลาดสดใสมาก
ครับ
นะครับ
ครับ
ว่า คง ปีต่อๆไปก็คงไม่มีปัญหาหรอกครับ
ครับอือฮึอือฮึ แล้วจาก สามปีที่ผ่านมากับเอ่อการเจริญเติบโตพ่อมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ผมว่า แปลงของผมที่ปลูกมันเป็นแปลงแปลงมันเป็นดินลูกรัง ดินลูกรังผสมดิน ดินดินดินเหลืองมันปูเนาะ
อืมครับ
ก็ดินไม่ดี
ครับ
แต่ สามปีนับถึงวันนี้สามปีแปดเดือน
ครับ
ถือว่าสามปีแปดเดือนเต็มแหละ ผมว่า มันก็งามมันก็ต้นโตต้นใหญ่
ครับ
นะครับผมว่าการเจริญเติบโตนี่ดีมากนะครับ
อือฮึ
สำหรับแปลงของผมดินที่ไม่สวยไม่ดี
ครับ
และก็เป็นดินที่แห้งแห้งแห้งเร็วมากนะครับ
อือฮึ แต่อินทผลัมก็สามารถเจริญเติบโตได้
เจริญเติบโตได้
อืม ครับ
ปลูกง่ายนะครับดูแลง่าย ชาวบ้านบางคน เห็นเราว่า ปลูกอินทผลัมมันไม่ได้อยู่บ้านมีแต่ไปไร่ไปสวนทุกวันทุกวันต้องไปประคบประงม อันนั้นมันเป็น มันยังไงมันเป็นความสุขของผม ความสุขผมได้มาสวนมาไร่มีความสุขนะ
อืม
มีความสุขบางบางคืนนอนตื่นขึ้น ตีสามตีสี่นอนไม่หลับ ออกมา
ออกมาสวน
ออกมาสวน
ครับ
ไม่ทำอะไรหรอกครับออกมาก็ออกมา
<chuckles>
เดินมุมนั้นมุมนี้แล้วก็เออ
เขาเขาเรียกว่าความรักเนาะ
ครับ
เรา เรา เรามอบความรักให้ ให้กับเขา
ครับครับ
นะครับ เขาก็ตอบแทนเราได้อย่าง อย่างงดงาม
ครับคนคิดว่าคนอื่นที่ที่เขายังไม่ปลูกเขาคิดว่า
เนาะ
ทำยากทำลำบาก
ครับ
ไม่ยาก ดังดังที่คิดนะครับทำทำอินทผลัมนี่ไม่ยากไม่เหนื่อย
ครับ ครับ ไม่เหนื่อยด้วย
มีความสุขด้วย
มีความสุขด้วย
ครับ
นี่คือสำคัญนะครับว่า
ครับ
เอ่อ ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความสุขนั่นก็คือเราประสบความสำเร็จแล้วเนาะ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็จะมีขยายหน่อแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็ก็จะจะเริ่มขยายหน่อแล้ว
อืม
แล้ว ต้นเล็กผมก็ขยายไปเรื่อยทุกปีนะครับ
ครับครับ
ทั้งปีที่แล้วก็ขยายเพิ่มอีกหนึ่งไร่ตอนนี้รวมแล้วทั้งหมดมันเป็น
กี่เฟสครับ กี่ กี่เฟส
อ่าเป็นสี่เฟสละที่ขยาย
สี่เฟสแล้ว รวมต้นทั้งหมดกี่ต้นครับ
รวมต้นก็
พ่อ
เกือบหกร้อยแล้วครับ
เกือบหกร้อยแล้ว
เกือบหกร้อยสิบกว่าไร่ละ
มีในใจถึงพันไหมพ่อ
มีครับมีมีปีนี้ผมล้งอีกแน่นะครับ
โอ ย เออ ปีนี้ลงอีกแน่
จัดอ้อยออกเมื่อไหร่ผมจะเริ่มเตรียมดินผมจะลงอีกแน่นอน
ๆ ครับครับครับ
อย่างน้อยก็ประมาณอีกสามร้อยต้น
อือฮึ
สำหรับปีหกสอง
เลือกเนื้อเยื่อหรือเพาะเมล็ดพ่อ
ก็จะเอาเพาะเมล็ดนะครับ
ทำไมถึงเลือกเพาะเมล็ด ทำไมไม่เลือกเนื้อเยื่อในเมื่อว่า เอ่อ
แล้วว่าการการการซื้อ เนื้อเยื่อ ต้นหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาทเนาะ
ครับ
แล้วเราเราจะเอาเอาเมล็ดเนี่ย ต้นหนึ่งก็ สี่ร้อยกว่าบาท
ครับ
ถ้าเราซื้อเนื้อเยื่อ ต้นหนึ่ง แต่เราซื้อ เอาเอาต้นกล้าด้วยเมล็ดเนี่ยได้สี่ต้นเราได้สามต้นนะครับอาจารย์
ครับ ครับครับ
ได้สามต้นแน่นอน
อือฮึ
ในจำนวนสามต้นเนี่ยผมต้องได้ต้นตัวเมียหนึ่งต้นอย่างน้อย
อืม
ใช่ไหมต้องต้องได้
นั่นคือนั่นคือก็เท่าๆกับเนื้อเยื่อ
ในในเนี่ยอาจจะเป็น อาจจะได้ถึงสองต้นสามต้นก็ได้
นั่นคือกำไร
นั่นคือกำไร
ที่ได้เยอะกว่า
นะครับ
แล้วพอขยายหน่อได้อีก
แล้วพอขยายหน่อได้อีกแล้วต้นตัวผู้ที่ผมได้มามัน มันอาจจะเพียงพออยู่แล้วผมขยายหน่อตัวเมียออกไปก็ไม่จำเป็นต้องหาตัวผู้มาเพิ่ม
ครับ
นี่นี่คือกำไรนะครับการการปลูกแต่มันเสียอย่างที่ว่า การปลูกเนื้อเยื่อนะครับ มันจะดีดีตรงจุดที่ว่าเราเรียกเราเรียกจุดได้ ยังไงเรียกจุดได้ยังไง ดินตรงนี้มันเป็นดินโพนหรือดินตรงนี้มันมันอาจจะดีมันจะเหมาะสมอยากได้ตัวเมียไปใส่นี่นี่นี่มันดีจุดนี้
ครับ
นะครับ ที่ปลูกเมล็ดเราไม่สามารถมาเลือกจุดได้เพราะเราไม่รู้ว่า ต้นไหนจะเป็นต้นตัวผู้ตัวเมียนะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไร มันก็
ครับ
ก็ถึง
คือเราเรารับความเสี่ยงตรงนั้นได้
ถึงอยู่จุดไหนก็ได้
ถามว่าเสี่ยงไหมพ่อ
ครับใช่
เสี่ยงไหม
ถามว่าเสี่ยงไหมผมว่าไม่เสี่ยง
ครับ
ไม่เสี่ยงเลย
ทำไมถึงไม่เสี่ยง
ไม่เสี่ยง ที่เอามาปลูกเป็นต้นเมล็ดเนี่ย
ครับ
ที่ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงยังไงยังไงก็ต้องได้ห้าสิบห้าสิบ
อ๋อ ครับ
ได้อยู่แล้วครับห้าสิบห้าสิบ
ครับ
แล้วเผลอเกินนะครับ
ครับ ครับ
ร้อยหนึ่งบางคนได้ถึงหกสิบตัวผู้สี่สิบ
อืม ครับ ครับ
แล้วถ้าตัวผู้น้อยก็มีปัญหาอีก
อืม อืม
เกสรไม่พอมั่ง
อืมครับ
วิ่งหายืมเพื่อนๆอ่า
นี่แหละสำคัญที่สุดที่เกษตรกรที่ปลูกอินทผลัมเราไม่ทราบถึงตรงนี้
ครับ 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 ครับ
นะครับ อืม
ถ้าได้ห้าสิบห้าสิบต้นต่อต้นเนี่ยสบาย
ครับ
พอพอนะครับ
ครับ
พอแล้วก็เราเราก็ ผสมได้อย่างไม่ ไม่อะไรอ่ะ อย่างเต็มที่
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 นะครับผลผลิตก็ได้เอามาอย่างเต็มที่
ครับครับอันนี้
นะครับนี่คือ
ผลผล
วิสัยทัศน์นะครับจากจากท่านประธานศูนย์ส่งเสริมเกษตรรักดินอินทผลัมหนองบัวลำพูเกี่ยวกับเรื่องของอินทผลัมนะครับ
ครับ
เป็นเคล็ดลับที่ หลายๆท่านอยากรู้ว่าเฮ้ย เลือกเพาะเมล็ดดีหรือเนื้อเยื่อดี นะครับ ก็ปีนี้ก็น่าจะได้หลายแสนอยู่นะพ่อเนาะ
ครับครับแน่นอน
ครับสำหรับการปลูกอินทผลัมในสายพันธุ์สยาม เอส วัน นะครับ
ครับ
วันแล้ววันนี้ก็น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วผมกับคุณพ่อก็ลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับ
บ